เนื้อตัวเฮอสุจิแมวชิงเชเยอะจะประชาอาป้าเชง ซอสมะเขือเทศ มายองเนสฮะตับไปนานกันไปน้ำมันพลาย ขี้อบเกลือพริกไทยดำน้ำตาลลูกอีหนูไข่เค็มชายา ลูกกระโปงเป็ด เป่าลูกกระโปงเป็ดปากกูนี่แหละ เตรียมถ้วยให้พร้อม ใส่ขี้อบเกลือลงไป ใส่แม่งเยอะๆยัดแม่ง น้ำว่าวแมวด้วยโว้ยยัดแม่ง ดูถ้วยขี้นี่ดิ เตรียมเขียงให้พร้อม หั่นลูกกระโปง สับให้ละเอียดเพื่อความอร่อยคลุกหนังหน้ากูลงไปด้วย แสบตาโว้ย ใส่เครื่องปรุงเออใส่ส่วนประกอบที่สำคัญลงไปยัดแม่งให้หมดนั่นแหละ ยัดแม่งทั้งถ้วยเลย คลุกให้เข้ากัน ไม่ละเอียดวะต่อยแม่ง สัตว์ ยัดลูกกระโปรงเป็ดลงให้ไม่นัก ล้างให้สะอาด มองคุยอะไร ตั้งระเบิดเวลาสักหกนาทีแล้วกัน เตรียมเนื้อให้พร้อม บดแม่งให้ละเอียดโปรตีนใส่ละแขกกูลงไปยัดใส่ถ้วยผสมแม่งให้เข้ากันขยำแม่งให้เละเออ
ลองไปชิมหน่อยสิ
ที่มือกูเอง เป็นการนวดขั้นเทพและมือกูเพิ่งไปจกตูดหมามา ไปชวนเพื่อนมาช่วยกันนวดแล้วเป็นก้อนกลมๆเร็วดิโว้ยที่พามาใส่เลเซอร์ไหม นี่มันขี้อยู่ในโถส้วมแปะเลยและมันก็ต้องผสมยาเยี่ยวอุ่นลงไปด้วย อร่อยสัส ร้อนชิบหาย ใส่เนื้อเฮ่พร้อมยัดแม่งใส่ไปครึ่งจานนั่นแหละ ใจเย็นๆแล้วรอกันหน่อยได้ไหม เฮ้ยกินเป็นตีนเลยเทน้ำมันลงไปเยอะใส่เยอะเลยยิ่งเยอะยิ่งเปียกใส่แม่หมดถุงนี่แหละ บดลูกกระโปงเออเออ สองจานพอกูมีสองคน ยัดแม่งไหม ยัด ยัดอีกยัดอีก ยัดอีกเทขี้ลงไป มันแดกกันแล้วไล่พวกเวร ชนแก้ว
อย่าลองนะ เดี๋ยวขี้พุ่ง